ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome to Lifestyle by Bai Buriram พี่น้อง นี่นะคะ ตอนนี้มารับลูกสาวกลับบ้านพี่น้อง เอามาเข้าศูนย์นะคะ เดี๋ยววันนี้มารับกลับนะคะเพื่อนนี้ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ service นะคะ ในเมืองเมลิปโรนะคะเพื่อนนี้นะ เรามาตรวจสภาพรถนั่นเพื่อน นี่นะ รถเพื่อนล้างเรียบร้อยนะ service ล้างเรียบร้อยนี่นะคะเพื่อน อันนี้ล้อรถนะคะ ที่มีปัญหาตอนนั้นเนาะอันนี้เกิดจากเราเป็นคนทำเองเพื่อนๆอันนี้เกิดจากการที่พี่ไป reverse แล้วก็เดินหน้าแล้วก็ชนกับ curb นั่นเพื่อนก็เป็นรอยนั่นเพื่อน ก็มีการเช็คสภาพ เช็คลมนะคะ เรียบร้อยนะคะเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะคะเดี๋ยวเปิดกุญแจก่อนเพื่อน เพื่อน เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะเพื่อนๆเพราะว่าพี่ใบเพิ่งจ่ายเงินไปนั้นเพื่อน ในการ service นะคะเพื่อน ในการ service นะคะ261เหรียญนะคะ261เหรียญนะคะ Australian dollar นะคะเพื่อนนี้เนาะเขาก็เช็คลมนะคะ ล้างนะคะเพื่อนเช็คสภาพล้างแล้วก็ดูดฝุ่นนะคะเพื่อนเช็คไถ่เช็คบุ๊บข้างหลังนะคะ เราพามาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อใส่ละปุ่มมันนี่นะคะเพื่อนก็ล้างเช็ดโอ้ล้างแล้วก็ทำความสะอาดให้อย่างดีเช็คลมเติมลมนั่นเพื่อนอุ้ยบดเซ็ตหมองนี่ให้เลย ตรงนี้ก็ไม่เช็ดให้เลยขี้ฝุ่นพี่น้องนี่นั่นเพื่อนรถอายุ1 ปีนั่นเพื่อนรถพี่พายอายุแค่1 ปีเองเด้อพี่น้อง เพื่อนเช็คความเรียบร้อยพี่น้องเบิ้งอันเช็ดบ่สะอาดดอกพี่น้องเพิ่นบ่ได้เช็ดให้ดีปานใดซ้ำเพิ่นน่ะขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ยนะขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นนะคะ <laughs> ไม่ได้เช็ดสะอาดสะอ้านเท่าไหร่แต่ดูดฝุ่นน่ะดูดนะฝุ่นน่ะดูดนะแต่ว่าถ้าเช็ดตามนี้ไม่ค่อยได้เช็ดดีเท่าไหร่เพื่อนกระจกนะคะนี่นะคะเพื่อนค่า service นะคะ 261 เหรียญนะคะเพื่อน เพราะว่ามันต้องเข้าศูนย์เพื่อนๆในการรถใหม่ใน warranty 7 ปีนั่นเพื่อนต้องเข้าศูนย์ทุกปีนะ และปีหน้าแพงนั่นเพื่อนปีหน้าราคาของปีหน้าที่เช็คสภาพรถปีหน้าอยู่ที่ 455 เหรียญนะ พี่ใบดูมาแล้วนั่นเพื่อนเราก็พามาดูพี่น้อง นี่นะคะเราก็จะเอาอันนี้เข้า receipt ต่างๆ เข้ามาอยู่ในซองนี้เพื่อนข้อมูลเกี่ยวกับรถนั่นเพื่อน เกี่ยวกับประกันอะไรต่างๆ เกี่ยวกับรถข้อมูลนี้จะมีแต่เฉพาะเรื่องรถนะคะ เกียร์นะคะ เกียร์ของเกียร์นะคะ เกียร์เซลโทดนะคะเพื่อนนี่นอนเพื่อนเมื่อกี้พี่ใบก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศในรถและก็นอกรถให้ดูเรียบร้อยแล้วก็ให้ดูราคา service นะคะเพื่อนในการที่รถใหม่นะคะ ถ้าคุณมีรถใหม่คุณจำเป็นต้องเอาเข้าศูนย์นั่นเพื่อน คุณจะมีเงินหรือไม่มีเงิน คุณก็ต้องเอาเข้า ถ้าคุณไม่เอาเข้า คุณจะหมดสิทธิ์ใน warranty นะในใบรับประกันนั่นเพื่อนในใบรับประกันที่ว่าการันตี warranty นะคะ7 ปีเนี่ยเพื่อนถ้าคุณไม่เอาเข้าคุณก็จะมีปัญหาเวลารถคุณมีปัญหาอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะคะเพื่อนเลยเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ในเรื่องของรถใหม่นะคะเพื่อนเนาะราคาค่อนข้างแพงปีหน้าแพงนะ แต่ละปีไม่เหมือนกันนะ แต่ปีจะไปแพงปีหน้าแล้วปีก่อนปีต่อไปก็จะลดลงมาหน่อยนะเพื่อนๆกลางปียิ่งแพงนะคะเพื่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC Lifestyle Bai Bai Buriram เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรใหม่ๆ เราจะมาเล่าให้ฟังนะถามว่าพี่ใบแอนผัวคือบ่มารับรถเองนะคะ ทุกวันนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างนะเราเป็นคนดำเนินการทุกอย่างเพื่อนๆไม่ว่าจะรับรถไม่ว่าจะซื้อของไม่ว่าจะทำอะไรนะคะเพื่อนพี่ใบเป็นคนทำทุกอย่างพี่น้องนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวไปก็ละเด้อนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย see you again.